ครับ เอากราบสวัสดีครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อนี่ก็คืออาจารย์ใบเพิ่นมาใบหวยให้ครับอยู่สถานที่ อ่าวัดป่าเรไร วัดป่าเรไรบ้าน วัดป่าช้าเรไรบ้านหนองแปนครับพี่น้องอ่าเพิ่นเด่นให้เลยครับ เจ็ด ห้าเก้าครับพี่น้องเจ็ดห้าเก้าเอาพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ ครับอืมโอ้สุดยอดเยี่ยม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 โอ้โห เยี่ยม มั่นใจมั่นใจเอาเอาเอาสี่เบิ่งดูสี่เบิ่งดู สี่เบิ่งดูนี่สี่เอาให้สี่ให้สี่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 เบิ่งดูนี่ โอ้โหโอ้อาจารย์ไม่สี่ให้ครับอาจารย์ไม่สี่ให้เจ็ดห้าเก้าเด้อพี่น้อง เจ็ดห้าเก้าเอา เออสุดยอดครับพี่น้อง เจ็ดห้าเก้าเอาจะตัดเหรียญเด้อพี่น้องห้าเก้าเจ็ดห้าเอาเอาอยู่นี่ละ เออคัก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 
ให้สามเอาเด้ให้สามเอาเด้
เออครับครับพี่น้องเอาเพิ่นบอกแล้ว
เจ็ดห้าห้าเก้า
เออ สุดยอดสุดยอด
ไปไปเรื่องเป็นสองศูนย์
ครับพี่น้องนะครับมือนี้ถือว่าโชคดีครับพี่น้องเออเป็นอานิสงส์ผลบุญแท้ๆครับ นะครับอาจารย์ใบเพิ่นได้เข้ามา ในสถานที่วัดป่าเลไลครับงวดนั้นเพิ่นก็ไม้หกศูนย์ก็เข้าครับพี่น้อง นะครับนี่ก็คือตรงสถานที่ที่อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกกสิได้เฮ็ดห้องน้ำนะครับเด้อมื้อนี้อาจารย์ก็ได้เริ่ม สั่งพัสดุก่อสร้างเข้ามา มาเฮ็ดแล้วครับพี่น้องนะครับเอาบุญเอากุศลฝากพี่น้อง เอฟ ซี ญาติที่ถ้ำสู่กุสุคนเด้อพี่น้อง นะครับนี่ก็กุด เฮ็ดถวายหลวงปู่เพิ่น ก็บ่ทันแล้วเด้อพี่พี่น้องก็ยังขาดปัจจุปัจจัยนะครับเพียงแต่ได้มุ่งซื่อๆ นะครับอาจารย์ก็สิได้เฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นได้ใส่สะก่อนครับพี่พี่น้อง เอา เออให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพี่พี่น้อง ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ่าพี่พี่น้อง สุขุสุขคนนะครับ นี่แหละครับเมื่อคืนอาจารย์ก็ได้มาเดินจงกรมภาวนาอยู่สถานที่ ในนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับนะครับงวดนั้นเขาก็ให้แตกมาตลอดนะครับเก้าศูนย์ก็เต็มเต็มครับหกศูนย์ก็เต็มเต็มครับพี่พี่น้อง เอองวดว่างหันอาจารย์ก็ ปล่อยไปสองสี่สี่สองอยู่พี่พี่น้องนะครับ อ่าเอาพี่พี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองเด้อพี่พี่น้อง ครับ นี่ก็คือ <coughs> ในนิมิตในความฝันของอาจารย์สมหวังปูแปดศอกครับ อาจารย์ก็วงกลมไว้ให้นะครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรมีหยังก็โทรหาได้อาจารย์ก็ได้เน้นเด่นไว้นะครับอ่าเน้นไว้อาจารย์ให้ไป เก้าห้าเจ็ดนะครับสามตัวบาทนี้อาจารย์ใบเพิ่นมาให้เด้อพี่น้องเพิ่นมาให้เจ็ดห้าเก้าสลับกันครับพี่น้อง เอานะครับอ่าเราเทียบเทวดาภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างยังไงเพิ่นก็ต้องให้เฮาพี่น้อง ยังไงเฮาก็ต้องโชคดีลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง อ่าก็อย่าลืมอ่าตัดเลนครับเฮามักเฮาชอบ กะจัดไปเนาะพี่น้อง นี่แหละครับเขาบอกว่าอ่าคนออกอยู่บางกอกคนให้อยู่ในป่าซ่า ครับก็ เป็นเทวดาเฮ็ดเทวดาสร้างเฮาจังเอ้ยได้เฮ็ดได้สร้างเด้อพี่น้อง นะครับพออาจารย์เขามาอยู่นี่วัดกับบ่ท่านมีหยังเด้อพี่น้อง อาจารย์ก็เพิ่งเขามาอยู่ อ่ามาเฮ็ดมาสร้างมาเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนครับ ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้ครับ อ่านี่เป็นต้นเติมเต็มครับใหญ่ก็ใหญ่ครับงวดนั้นเพิ่นก็ให้นะครับอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปนะครับสองสี่ นะครับเพิ่นก็ให้อยู่ต้นนี้ต้นไม้นี้นะครับ อ่าเอาไปพี่น้อง ครับก็มาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องลองวิเคราะห์เฮ็ดซอยกันสร้างซอยกัน ครับเพราะว่าเทวดา เพิ่นก็อยากให้เฮาเนาะครับพี่น้อง อ่าเพิ่นก็อยากให้เฮาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮา นะครับอันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องแนวทาง นะครับแนวทางครับ นี่ก็อยู่ในบริเวณนะครับอ่าใน ปราสาทนะครับก็สิได้เฮ็ดได้สร้างก็ได้ดูแล นะครับต้นไม้นะครับได้ปลูกเพิ่มนี่ก็สถานที่ที่เฮ็ดให้เพิ่นกับว่าท่านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขาดปัจจุปัจจัยอยู่ นี่ก็อาจารย์ใบเพิ่นก็ได้มา หาเพิ่นอยากซอยเฮ็ดซอยสร้าง ก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญครับ เออคุณพ่อ เพิ่นก็โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยเออ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็อยากมาวัดอยากเอาบุญใหญ่เพิ่นก็ได้มาถางหญ้าได้หญ้านะครับ ถึงเพิ่นสิพิการแต่ว่า ใจเพิ่นบ่ได้พิการเด้อพี่น้องนี่คืออนุสงส์ผลบุญเฮา ครบสามสิบสองอย่างเฮากะเข้าวัดเข้าว่าเด้อพี่น้องนะครับเอาบุญเอากุศล อาจารย์สมหวังกะนะครับผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอเป็นมหาเศรษฐี นี่คุณพ่อเพิ่นทางนะครับหมู่บ้านเพิ่นก็มาเพิ่นมาคู่มือครับ สุดยอดไหมพ่อสุดยอดไหม โอ้เยี่ยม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 สุดยอดจริงๆครับ เออสุดยอดจริงๆนะครับคุณพ่อสนิท นะครับเพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง นะครับมื้อนี้อาจารย์ก็ได้สั่งอ่า เพราะว่าอิฐปูนไส้นะครับไม่เฮ็ดห้องน้ำให้ครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่า ทางวัดทางว่าเฮาเพราะว่าห้องน้ำนะครับก็บ่มี ครับอันนี้สิให้ปลดทุกข์นะครับปูแปดศอกเพิ่นก็อยากปลดทุกข์ให้ลูกให้หลาน นะครับ ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ แท้แท้ครับ อืม เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับ วัดกับว่าท่านได้มีหยังพ่อพี่น้องเอาบุญเอากุศล ให้เทพเทวดาเพิ่น ให้โชคให้ลาภเฮาให้ปลดทุกข์ให้เฮา เฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างซอยกันเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือ อ่าอาจารย์ใบเพิ่นเขียนให้ เจ็ดห้าเก้าครับพ่อพี่น้องเจ็ดห้าเก้านะครับ เจ็ดห้าเก้าเอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเมืองนะครับเด้อ ครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง อาจารย์ก็เน้นให้ครับนี่อาจารย์ก็เน้นไว้แล้วนะครับเอา จังใดก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องญาติธรรมสุขุสุคน ก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญ อืม เอาบุญให้เด้อพ่อพี่น้องเอาบุญให้ เออสิได้เฮ็ดได้สร้างเฮาโชคดีก็สิมาเฮ็ดมาสร้างนำกันเด้อพ่อพี่น้องก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ หน้าฝนเพิ่นก็อยู่ลำบากเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์สมหวังก็ขอเป็นสะพานบุญ ให้กับพ่อพี่น้องญาติธรรมสุขุสุคน ครับนี่คือสถานที่พ่อพี่น้อง อ่า วัดป่าเรไร วัดป่าช้าบ้านหนองแปรนตำบลมุงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรธานีอ้าวสาธุ เออ ไปใช่ล่ะ โอ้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  โอ้ไปโอ้พายไง โอ้ไปพายไงอ้าวอ้าวอ้าวเอาจังสี่นะจังสี่นะ สุดยอดสาธุสาธุรวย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 ขอบคุณมากอ้าว อาจารย์ใบเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วเด้อเพื่อพี่น้อง ก็ขอให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเอาคลิปนี้อาจารย์สมหวังก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ อันจังใดก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้อง อันความเจ็บก็จะได้อันความไข้ก็จะมีให้นอน นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน เงินไหลน่องท่องไหลมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาสาธุโชคดีรวยๆ